เพราะรักมันซับซ้อนเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมที่ผมกำกับก่อนหน้านั้นผมทำหนังดังสุดสัปดาห์มาบ้างของช่อง3แต่มันก็จะยาวประมาณแบบ
อ๋อ แต่เราไม่ได้เจอกันใช่ป่ะ
ไม่ได้เจอครับก็ กำกับหนังดังมาประมาณ4เรื่อง
อ่าฮะ
ครับแต่มันเป็นหนังที่ออนวันอาทิตย์อะพี่ที่แบบชั่วโมงครึ่งจบอะไรเงี้ย
ครับ อ่าโอเค
นั้นอะพอมาทำซีรีส์เรื่องแรกเนี่ย ระหว่างที่เขียนบทเนี่ยพี่ผมชอบทำงานกลางคืนระหว่างที่เขียนเขียนเขียนไปตอนนั้นยังไม่มีนักแสดงเลยนะพี่ก็พยายามแบบเขาก็ให้ list มาว่าแบบชอบใครอยากเอาใครเล่นบทไหนอะไรเงี้ยซึ่งทีนี้ย้อนกลับมาพี่ว่าทำไมถึงเลือกพี่มาตอนเขียนบทอยู่แล้วมันเป็นเวลากลางคืนแล้วผมก็จะเปิดทีวีทิ้งไว้ตลอดสิ่งที่เข้ามาก็คือ
เออ
แว่น Eagle Eye
<laughs>
<laughs> ทุกคืน เปิดพี่มาเป็นเพื่อนผมทุกคืนตอนเขียนบท
ตอนนั้นพิธีกร
ใช่
อ่า yeah
แล้วดึกๆหลังเที่ยงคืนแล้ว
ครับ ครับ
พี่มาทุกคืนประมาณครึ่งชั่วโมง ถึง1ชั่วโมงจำไม่ได้แล้วแต่ว่าพี่มาทุกคืน
อ่าฮะ ครับ
มี3แบบได้แบบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยพี่ฉลุยเรา
เออเออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย คือตัวละครกันมันคือตัวละครที่ผมรู้สึกว่า เป็นตัวละครที่จะมองว่าเป็นคนที่ดูภาพลักษณ์ดีในสังคมก็ใช่ แต่ก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามีอะไรที่ต้องผ่านชีวิตมาประมาณหนึ่งก็ใช่มีเรื่องที่รู้สึกว่าคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเราอ่ะ ด้วยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย พี่น่าจะได้ก็เลยรู้สึกว่าเอาพี่ไปขายกับสตูดิโอว่าแบบบทกันเนี่ยลองติดต่อพี่อ้นสราวุธไหมแล้วปิโป้ซึ่งเป็นนายทุนเป็นเจ้าของสตูก็บอกว่าเฮ้ยพี่ดีเลยนะถ้าเขารับโอเคเลยก็เลยติดต่อพี่แล้วพี่รับโคตรดีใจพี่
อืม
ขอบคุณก่อนที่พี่รับ
<laughs> ขอบคุณครับ
แต่จาก ย้อนกลับมาเพราะอีกก็อายเลยพี่
แล้วผมทำงานให้คุณแล้วคุณพอใจหรือเปล่าอ่ะ
โอ้สุดๆพี่ดีใจเลย
อ่าโอ